When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow.
สวัสดีค่ะคุณครูที่อยู่ปลายทางนักเรียนปลายทางและห้องส่งทุกคนนะคะ จากชั่วโมงที่แล้วคือเราเรียนเรื่องสถิติ และก็ตารางแจกแจงความถี่ครูก็ฝากการบ้านไว้ให้นักเรียนทำนะคะ บางคนก็ทำได้บางคนก็ยังไม่ทำวันนี้ครูก็จะ สอนเพิ่มเติมคือทวนอันเดิม เพื่อความเข้าใจของนักเรียนมากขึ้นนะคะ ยัง ชั่วโมงนี้ก็ยังเรียนเรื่องของสถิติ นะคะหน่วยการเรียนรู้ที่7เรื่องสถิติ การแจกแจงความถี่ การแจกแจงความถี่ ในกรณีที่ข้อมูลมีมากๆเช่นจำนวนเป็นร้อยเป็นพันการนำเสนอข้อมูลทั้งหมดลงในตารางโดยตรงย่อมอ่านได้ยากและสับสนใช่ไหมคะ ครูบอกแล้วว่าถ้าข้อมูลมากๆเนี่ยเราต้องแจกแจงทุกตัว แต่จากตัวอย่างที่แล้วครูให้เราไปทำอะไรคะอันตรภาคชั้น อันนี้ก็เหมือนกันถ้าข้อมูลมันมากๆเราต้องทำเป็นอันตรภาคชั้นหรือคลาส วิธีทำให้ง่ายขึ้นคือทำตารางแจกแจงความถี่ได้แก่ การรวมข้อมูลเป็นกลุ่มๆโดยแบ่งข้อมูลเป็นคะแนนหรือสกอร์ใช่ไหมคะออกเป็นช่วงๆช่วงๆชั้นแต่ละช่วงมีข้อมูลกี่จำนวนก็คือความถี่ ที่เราจะใส่ไปคะแนนเนี่ย เราก็จะมี3ช่องช่องแรกคืออันตรภาคชั้นอันที่2คืออะไรคะขีดคะแนนอันที่3คือความถี่ อันตรภาคชั้นนี่ ส่วนมากครูกำหนดเท่าไหร่คะ ที่นิยมกันก็คือ5 10 15 20ตามปริมาณข้อมูลที่มีอยู่นะคะถ้าข้อมูลมากๆอาจจะความกว้าง อาจจะมากหน่อยแต่ถ้าข้อมูลไม่มากก็ความกว้างอาจจะน้อยๆ ประมาณ5 ถึง 10นะคะ นี้ทำให้ตัวเลขในตารางมีไม่มากสามารถดูได้ง่ายและสะดวกแก่การวิเคราะห์คำนวณ ช่วงคะแนน 40 ถึง 49 ความถี่ 6 50 ถึง 59 ความถี่ 15 60 ถึง 69 ความถี่ 20 70 ถึง 79 ความถี่ 52 อันนี้ก็คืออันตรภาคชั้นคือช่วงคะแนนคือช่วงคะแนนก็หมายความว่าคนที่สอบได้ตั้งแต่คะแนน 40 ถึง 49 มีกี่คนคะ 6 คน คะแนน 50 ถึง 59 มี 15 คน 60 ถึง 69 คะแนนมี 20 คนและ 70 ถึง 79 มี 12 คน อันนี้คือช่วงคะแนนเราไม่รู้ว่า 40 ถึง 49 มีเท่าไหร่แต่ เราไม่รู้ว่าคะแนนเขาได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะแต่เราจับเลยตั้งแต่ ช่วงคะแนน 40 ถึง 49 มี 6 คน ก็คือความถี่พอเราได้ความแจกแจงความถี่ได้เราต้องมารวม 40 ถึง 49 เราจะเรียกว่าอันตรภาคชั้น คุณถามว่าชุดข้อมูลนี้ ข้อมูลมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ53ถ้าเราสำรวจมาแล้วคือทั้งหมด53แจกแจงความถี่เราน่าจะเกิน53ไหมคะ ไม่เกินมันต้องได้เท่ากับ53ดูต่อ ครูตรวจสมุดดูแล้วนะคะเวลาที่นักเรียนขีดตารางหรือขีดช่องบางคนยังใช้ความสามารถพิเศษขีดไม่ตรงครูให้ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ดู อันตรภาคชั้นคืออะไรอันตรภาคชั้นคือ ช่วงคะแนนหรือแบ่งไว้เป็นชั้นๆ อันตรภาคชั้นคือ ช่วงคะแนนที่แบ่งไว้เป็นชั้นๆอย่างชั้นแรกเมื่อกี้คือเท่าไหร่คะ40ถึง49ก็คือช่วงคะแนนที่แบ่งไว้เป็นชั้นๆ ดูต่อนะคะ ขีดจำกัดล่างและขีดจำกัดบนขีดจำกัดล่างก็คืออะไรคะ ขีดจำกัดล่างก็คือตัวข้างล่างของชั้นนั้นใช่ไหมคะและขีดจำกัดบนก็คือ ช่วงคะแนนของชั้นบน ของชุดนั้น เสร็จไหม เสร็จครูไป เช่นในชั้นที่40ถึง49ขีดจำกัดล่างข้างล่างก็คืออะไรคะขีดจำกัดล่างก็คือ40ขีดจำกัดบนก็คือ49ถ้าชั้นที่2ก็คือ50ถึง59ขีดจำกัดล่างของเราก็คือ50ขีดจำกัดบนก็คือ59พอมองออกนะคะถ้าขีดจำกัดล่างก็คือตัวที่อยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ คะแนนคือ อยู่ในชั้นนั้น ขีดเขียนยัง ดูชั้นต่อไปนะคะ จดทันไหมคะ ชั้นที่1 40ถึง49นักเรียนก็ต้องลอกลงไปด้วยนะคะชั้นที่2 50ถึง59นักเรียนก็ต้องลอกลงไปด้วยนะคะ ดูชั้นต่อไป60ถึง69ขีดจำกัดล่างของเราก็คือ60ขีดจำกัดบนก็คือ69ต่อไปวิธีดำเนินการทำตารางแจกแจงความถี่ เราจะทำยังไงถ้าเราได้ข้อมูลมาแล้ว เราได้ความกว้างมาแล้วเราได้อัตภาคชั้นมาแล้วใช่ไหมคะเราจะทำยังไง อันดับแรก ขั้นที่1ตรวจดูว่าข้อมูลทั้งหมดมีจำนวนเท่าไหร่ เราต้องตรวจดูว่าข้อมูลทั้งหมดมีเท่าไหร่ต้องสำรวจไหมคะต้องสำรวจว่ามันมีมากหรือมีน้อย ควรจะแบ่งเป็นกี่ชั้น ถ้าข้อมูลมีสัก50เราก็จะทำกี่ชั้น ประมาณ5 ถึง 6ใช่ไหมคะ ถ้ามี100ความกว้างอาจจะมากขึ้นอาจจะเป็น15 ถึง 20ใช่ไหมคะหรือบางคนอาจจะทำเป็น ครั้งละ50เลย เราต้องตรวจดูว่าข้อมูลทั้งหมดมีเท่าไหร่ควรจะแบ่งเป็นกี่ชั้น อันดับ2ขั้นตอนที่2ต้องหาขนาดของชั้น ขนาดของชั้นคืออะไรคะความกว้าง หาขนาดของชั้นนักเรียนอาจจะวงเล็บเป็นอะไรคะ หาความกว้างก็ได้นะขั้นที่3ขั้นที่3หาขีดจำกัดล่างและขีดจำกัดบนของแต่ละชั้น หาขีดจำกัดล่างและขีดจำกัดบนของแต่ละชั้น อ้าวอันดับที่4ชั้นที่4ลงขีดคะแนนของแต่ละข้อมูลลงในชั้นต่างๆ พอเราได้เราก็ต้องมาขีดหาความถี่ รวมขีดคะแนนลงในช่องความถี่ของแต่ละชั้นแล้วรวมความถี่ไว้ด้านล่าง อย่างที่บอกไว้เวลาได้ก็ต้องมา รวมความถี่ไว้ เท่ากับจำนวนข้อมูลทั้งหมด ครูบอกว่าถ้าข้อมูล50รวมกันแล้วเกิน50ได้ไหมคะ ไม่ได้รวมกันแล้วต้องได้50พอดี